ใช่ค่ะ ทั้งสามเลย ใช่ค่ะ
นะครับ ก็แยกเป็นสองงานนะฮะก็เป็นงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควส่วนหนึ่งในอย่างไรนะครับ ก็พยายามนะครับทุกคนก็พยายามจะเรียกร้องให้มีการจัดงานเพื่อให้มัน
แล้วนะครับในเบื้องต้นยังไม่มีคณะกรรมการท่านใดแก้ไขนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ขอรับรองรายงานการประชุม
ทางฝ่ายเลขาครับ
เชิญท่าน รองผู้ว่า
มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ เราก็มีข้อที่ยังไม่มีข้อสรุปอยู่สาม
เงียบนี้ถือว่าโอเคนะครับรับผิดชอบร่วมกันนะครับ การส่วนในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมากำหนดในรายสมาคมผู้สื่อข่าวโอเคไหมครับ
ก็
อันนี้ไม่มีใคร ติดใจก็เสนอ เมื่อได้ผู้รับจ้างนะครับเมื่อได้ผู้รับสื่อสารอะไรต่างๆแต่ให้เกิดความไม่มีฉากหลังเป็นแบบเหมือนดูจากข้างซ้ายข้างขวาอะไรต่างๆไม่มีบทบังอะไรต่างๆนะครับที่แบบไหนนะครับไปเรื่องสันติภาพเรื่องอะไรต่างๆนะครับให้
เป็นกิตติยุทธโยธินค่ะ
เป็นตัวตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อตัวหน้าก็เป็นตัว
ขอหารือในวาระที่สี่ตามลำดับครับ
เรียนเรียกครับหมายถึงว่า
ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ลง
ก็เดิมทีก็บอกว่าเอาวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นทะเลมีการประชุมอีกนัดหนึ่งนัดหนึ่งนะครับเพื่องบประมาณของจังหวัด กาญจนบุรีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นงานกาชาดซึ่งเป็นงานแปดพฤศจิกาถึงแปด ธันวาคม สิบเอ็ด วัน
และการแสดงที่จะเป็นรูปแบบเพิ่มเติมครับก็มา ก็ก็เดี๋ยวลงรายละเอียด
หนึ่งก็จะมีพักการแสดงนักแสดงใช่ไหมจะไปลงในโค้กขวดโฟมไอ้แก้วโฟมชามโฟมอะไรต่างๆนะครับมันลอยอยู่รู้สึกมาหมดเลย นะครับทีมรูปแบบการจัดงานในพื้นที่การแบ่งพื้นที่ก็ดีการแบ่งพื้นที่ในการจัดงานโดยหัวหน้าสำนักงานเชิญท่านอบจ
ครับสวัสดีพี่น้องผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ในรูปแบบของ